เลยล้วนๆซื้อเขา10 บาทปลาร้าสับ เขาทำให้สุกแล้ว หอมแต่คือ สวัสดีแม่วัดจักเมื่อไรจะเห็นดาวเห็นเดือนก็เขา วันนี้เพิ่นก็ส่งมาให้ก็ดีใจแล้วเอ้ย ความดีใจเถื่อ แม่วันไล่มา ของแม่ยายทอง ปลาแห้งนี่ก็บาท ครับอันนี้แหละทอดเนื้อของสามียายพรไม่ได้กินดอกยายพรกินปลา ขอบคุณค่ะผู้ใดเข้ามาดูยายพร พิมพ์ให้ยายพรรู้จักในเด้อ ยายพรอย่าไปหาถูกไกลปันใดเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันแค่ใดก็ไม่รู้จักกันพอเฮามาเล่นเลี้ยวเนี่ยเฮารู้จักกัน จ้าให้ทำเรียวก็ให้ ได้ ให้มีคนติดตามหลายๆให้แกประสบความสำเร็จ อ๋อดินนิดเดียว อยู่นี่แรงเลย แม่วันฝนน่ะ แต่ละขั้นตอน ไป ยายพรก็ ขอ
โอ้ยเผ็ด
พี่น้องเขามาก่อนยายพรจะเล่าอันนึงให้ฟังบายบาย ของเองก็ขอให้พี่ๆน้องๆชาวเลี้ยวให้ได้ทุกคนเด้อ ได้อะไรที่ตามขั้นตอนของเองก็ขอให้พี่ๆน้องๆชาวเลี้ยวให้ได้ทุกคนเด้อ ได้อะไรที่ตามขั้นตอน ไอ้แม่พรจะไปตลาดแม่วัน ก็เลยได้ไล่ผิดเวลา ค่อยได้มาเฮาจริงใจต่อกันเนาะเล่นเลี้ยวเนี่ยมันมีความจริงใจต่อกันเด้ เพราะว่าจุดมุ่งหมายอันเดียวกันมันเหมือนเหม็นเหม็นององ แม่งวดที่แล้วนะพอเห็นบ่เหลือตัวเดียวที่พอทอดที่แม่ทอดนะ มันเหมือนเหม็น เหม็นองออกมาในกล่องในช่องของยายพร ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จทุกอย่าง ที่ ยายพรมาเป็นสะใภ้บ้านค่อนฉิม ไปทำงานหรือคือเขาว่าแวบหายแม่พรน่ะ เลยจันหลายหลายพอแล้วก็กินกับผักของโปรดยายพร นี่ มาเด้อจ้าพี่ มาอะไรมาเนี่ย เขาก็จะได้มีหมู่มีพวกเนาะนี่ผลดีของการเล่นเรียว แสนเด้อเพื่อนเด้อ เขาให้แกเฮง วันนี้ตอนเช้าเองตื่นมาเองก็ดีใจเองได้รับอะไร สวัสดีจ้า น้องหน่อยน่ะสุดยอดเลย เป็นเด็กน้อยที่นี่ป้าพร้อมก็ดีใจ ผู้ใดเข้ามาก็ดีใจเมื่อ ไปตลาดเมืองพ้นกับยายพรเด้อเดี๋ยวยายพรไปนั่งรถยายพรจะไปไล่ตลาดเมืองพ้น <laughs> จ้า อ๋อไปอาบน้ำซะ ยายพรนั่นพออิ่มแล้วยายพรก็จะไปตลาดคือกันละค่ะ ผู้ใดมีทางมันยากยายพรบ่กล้าไป ย่านรถ พาตกห้วย ไอ้แม่พรจะไปตลาดแม่วัน ก็เลยได้ไล่ผิดเวลา ยายพรจะไปธุระอีกละ เลยผิดเวลา มันจะสุกทันไม่รู้กล้วยนี่วันนี้วันอะไรแล้ว จ้า ยายพรผิดเวลาแม่วันเลย ท่านในกล้วยก็บ่ท่านในสุกกล้วยฮอดบ่มีซ้ำ ปลาร้าสับ ปั๊บ แม่ละอองดาว แม่พรตื่นมาเห็นไอ้นั่นแม่บ่เคยได้จักเทื่อก็ดีใจเนาะ มันจะสุกทันไม่รู้กล้วยนี่วันนี้วันอะไรแล้วไปทำงานหรือคือเขาว่าแวบหายแม่พรน่ะ เปอร์เซ็นต์เกือบ 100% เพราะว่า AI พอยายมากแล้วคัดสรรแล้ว ว้าวคำเห็นยังไงมันก็จะได้คือเพิ่น อันอยู่มองอันหน่อยฝนตกบ่ลูก อยู่บ้านเฮาฝน โอ้ย กัดกระโปรงแคมเจ้าของ อันไหนติดกระแสครีเอเตอร์ติดกระแส 2% น่ะนะดีใจกับยายพรบ่ แม่พรคนแวงใหญ่จะโอ้ไม่ใช่คนแวงใหญ่ดอกอยู่บ้านแวงใหญ่ บ้านคอนฉิมอำเภอแวงใหญ่จ้ะ โอ้ถึงบ้านแล้วโอเคโอเคโอเคปลอดภัยแล้วเมื่อวานเองไม่เห็นแก่หมดวัน อ้าว ต้มปลาต้มไข่ปลาแซ่บบ่พอมั้ง สายกว่านี้จักหน่อยบ่ตี 5น่ะมันก็บ่เข้า สวัสดีจ้าโอ้ย ปลาร้าซับ แกเก็บของมาหมดแล้วนี่แกมาบ้านนี่ยังแกอยู่ไหนเนี่ย โลยีสิเขาก็ก้าวไปได้กะไว อย่างยายพรนี่โอ้ยเซมันสุดปึก สุดปึก น้ำพริกก็ถ้วยเก่าแหละพี่น้องเอ้ย กินไม่หมดจักเทื่อ น้องละอองดาวอยู่ใสจ้าบอกยายพรด้วยเด้อ เร็จเพื่อนเพื่อนทุกคนก็คือกันจ้าเพื่อนเพื่อนทุกคนก็คือกันที่ทำเรียวนะคะ ไม่ว่าเข้ามาหรือไม่เข้า เองว่าจะไปตลาดเมืองพ้นเอง ท่านในกล้วยก็บ่ท่านได้สุกกล้วยฮอดบ่มีซ้ำ ได้อีกแล้ว แต่นาก็ยังไม่ได้ทาแป้ง ไอ้พรจะไปธุระ เมืองพ้นไอ้พรอันมีเวียกมีงานมีหน้าที่ต้องทำมีหน้าที่ต้องไปก็ไปได้เด้อจ้า มาหาแม่ แต่ละขั้นตอน ไป ยายพรก็ ขอ ยายพรจะนัด ไล่4 โมงเช้า กินคือกัน จ้า ยายพรจะลงแล้วเด้อขอบคุณจ้าขอบคุณทุกคนจ้า หวัดดีจ้า แมนโหลด มาในกล่องในช่องของยายพร ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จทุกอย่าง ที่อันน่ะ ป่าแซ่บๆ ยายพรตื่นเช้ามาดีใจว่าสั่นน้องบุญศรีเอ้ยดีใจกับยายพรเด้อ <laughs> เองว่าจะไปตลาดเมืองพ้นเอง แม่ละอองดาว แม่พรตื่นมาเห็นไอ้นั่นแม่บ่เคยได้จักเทื่อก็ดีใจเนาะ ยายพรตื่นเช้ามาดีใจว่าสั่นน้องบุญศรีเอ้ยดีใจกับยายพรเด้อ <laughs> ยายพรตื่นมายายพรก็ ดีใจเลยนะ ยายพรจะเล่าให้ฟัง องจักเหม็นแบบใดพวกเหม็นอง อันนี้มันเหมือนเหม็นอง แม่งวดที่แล้วนะพอเห็นบ่เหลือตัวเดียวที่พ่อทอดที่แม่ทอดนะ มันเหมือนเหม็นอง ฝนตก